มีบ้านสวยๆแล้วมาทำหลังคาต่อเติมให้คู่ควรกับบ้านที่คุณรักกันค่ะ วันนี้ ROOVTECT พามาชมอีกหนึ่งตัวอย่างงานติดตั้งที่รับรองได้ว่าจะต้องถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะ โดยบ้านหลังนี้เลือกใช้โครงสร้างแบบไร้เสา เชื่อมต่อออกจากตัวบ้านโดยไม่มีเสามากวนตาหรือกวนใจทำให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยหน้าบ้านได้มากขึ้นค่ะ และบ้านหลังนี้ได้เลือกใช้วัสดุหลังคาแบบทึบแสงจาก shinkolite ซึ่งมีคุณสมบัติในการสะท้อนความร้อนได้มากถึง 60% ทำให้ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 10 องศาด้วยกันค่ะ และการเลือกใช้สีวัสดุหลังคาเป็นสีมุกหรือสี pearl white ช่วยทำให้ส่วนของหลังคาต่อเติมมีความนุ่มนวลกลมกลืนกับธรรมชาติมากขึ้นค่ะ และบ้านหลังนี้ลูกค้าได้มีการติดตั้งส่วนของหลังคาต่อเติมรอบบ้าน โดยเลือกใช้โครงสร้างหลังคาเป็นสีแบบ Eminent White ซึ่งเป็นโครงสร้างสีขาวที่สามารถเข้ากับตัวบ้านสไตล์โมเดิร์นได้ทุกมุมมองเลยค่ะ ต่อมาเราจะพามาชมในส่วนของลานซักล้างนะคะ โดยในพื้นที่ส่วนนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นหลังคาแบบ Smart Vinyl ที่มีคุณสมบัติเด่นในการช่วยป้องกันแสงแดดได้ถึง 100%จึงเหมาะมากสำหรับการติดตั้งบนพื้นที่ที่อยู่ในทิศทางที่รับแสงมาก หรือพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้มีแสงแดดส่องถึง และนอกจากนี้หลังคาแบบ Smart Vinyl ยังมีคุณสมบัติในการเก็บซับเสียงฝน ที่ช่วยลดเสียงดังในขณะที่เกิดฝนตกอีกด้วยค่ะ และใครที่กำลังมองหาหลังคาต่อเติมหรือหลังคาโรงรถที่มีดีไซน์สวยงามเป็นเอกลักษณ์ และมาพร้อมกับคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจนถึงกระบวนการติดตั้งด้วยระบบน็อกดาวน์ให้หลังคาจาก ROOVTECT เป็นส่วนหนึ่งของบ้านของคุณกันนะคะ